สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Targrean นะสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับเกม ARM Lastwar ครับผม วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะ เราจะมาเล่นเกม Survival Hardcore สุดมันบนมือถือกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมว่าเป็นเกมแบบไหนนะครับ ผมก็โพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่ช่อง description นะสำหรับใครที่ดูแล้วเกิดอาการเซียนขึ้นมานะครับผมก็สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดก็ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go ก็คือมันจะเป็นเกมแนวที่ว่าเราจะออกไปสำรวจนะครับแล้วก็เก็บทรัพยากรแล้วก็กลับมาสร้างฐาน อันนี้คือผมมี ID ของผมนะฮะผมสร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อน้องปุ้ยนะครับ <laughs> ตัวละครผมว่าชื่อน้องปุ้ยตัวผู้หญิงชื่อน้องสวยกูจะตั้งอะไรนะครับก็เป็นตามนี้ไปโอเคเนี่ยขอมาดูหน่อยซิมันมีเหมือนเนี่ยมันมีเหมือน skin item นะครับ เย็ดเคแต่งตัวซามูไรนะครับมีปืนมีนี่ไง แล้วก็จะมีตัวละครเนี่ยอีทาอ๋อมันมี skill ด้วยอ๋อนี่มันมีแบบตัวละครเนี่ยนะครับตามฤดูกาล คือตัวละครมันก็มีแฟชั่นแต่เกมมันเป็นแนวเกม Survival ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมว่าเดี๋ยวลุยเลยแต่ขอดูแป๊บหนึ่ง แล้วก็มี2ตัวละครกิกี้แหละเราจะเอาไอ้เบนไปตามหาครอบครัวของเราเนี่ยคือจะมีหลายโหมดโอ้โหมดฝึกสอน เซิร์ฟหลักนะครับ มี safe zone โอ้เซิร์ฟส่วนตัวเซิร์ฟส่วนตัวยังไม่มานะตอนนี้เฮ้ยขอเข้าไปดูในเซิร์ฟหลัก map Survival แผนที่ Beginner No Drop Beginner No Drop คืออะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเราเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ เข้าไปเลยเนี่ยป่า เนี่ยแหละเนี่ยแหละ อันนี้คือเข้า map มาแล้วเหรอนี่คืออยู่ในฐานขอดู map หน่อยดิโอ้ยโหเค มันใหญ่โตอย่างนี้เลยเหรอครับมีโหแล้วผมจะไปทางไหนต่อหรอวะเนี่ยดีแล้วล่ะคือต้องเป็นมือถือเพราะว่าไม่งั้นผมเล่นไม่ได้อ๋อ เจอปืนมาเราไปลองยิงดูดิอ๋อเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูตายแน่พูดง่ายๆพูดตรงๆกูตายแน่นอนกูจะไปบังคับทันไหมเนี่ยนะครับเฮ้ย มีคนไอ้เหี้ย อย่าทำผมเลย สวัสดีเราเก็บปืนก่อนวะเราเจอคนพวกเขาคือผู้รอดชีวิต เราจะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผู้รอดชีวิตเขาถือกระทะแล้วเขาวิ่งไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับคือเราอย่าเพิ่งห้าวครับไอสัตว์เฮ้ยนี่ซอมบี้ นี่มันมีซอมบี้เว้ยผมได้ยินเสียงปืนอย่างเงี้ยเอ้ยผมได้ยินเสียงวิ่งเฮ้ยโอ้โห เอ้าไอผีตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงปืนเหรอ เฮ้ยมันมี EXP ด้วยคือเรามีเลเวลเหรอวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ๊ย ผี ผมเหลือกระสุน2 นัดเหรอ ผี ว้าย อ้า ผมไม่มีปืนผมมีแต่แนวกันแอมโม ต่อยไปได้ปะวะอ้า เก็บปืนก่อน ชิบหายแล้วเก็บปืนไงผมไม่มีปืน เฮ้ยเหวไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้นี่กระเป๋าสะพายผม magazine 2 นัด มาเก็บปืนละมาดิมาดิ มาดิ มาดิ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  เฮ้ยกระเป๋า โอเค อ๋อโอเคช่องเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอ๋อโอเค แล้วก็แอปเปิล อ๋อโอเคมาเฮ้ยเราใส่กระเป๋าแล้วมาเฮ้ย ไป แต่ระบบการควบคุมนี่ไม่ลำบากนะครับระบบการควบคุมโอเคอยู่ครับ เฮ้ยโอ้ปืนยิงตะปู โอเค เฮ้ยไม่มีโอ้โหมันไม่มี เอ้ยเลเวล2เฮ้ย วิไอ้ที่นี่มันถึกไหมเหรอตัวนี้ อ้าวเม็ดเดียวตอน เฮ้ยระบบเสียงทำดีนะ ตะกี้คือผมรู้เลยว่ามันอยู่ข้างๆผมอะไอ้สัส เอ้ยหน้ากากกันแก๊ส ภาคสนามว่ะ อ๋อผมใส่หน้ากากกันแก๊สแล้วโอเคนั่นน่ะคืออะไรอะคนตายเหรอครับอุ้ย คนตายมีคนตายเอ้าเฮ้ยไม่ใช่ บอสอุ้ยบอสโอ้โหบอสจะเกิดในอีก48นาที ยังแค่มีบอสด้วยเหรอ สนับมือทองเหลือง เย้ย เฮ้ย พอดีตัวละครผมมันก้มหน้าอยู่ไงไปดีกว่าเฮ้ยแถวนี้มอนเยอะด้วยเดี๋ยวเราขอดู map ตัวดีกว่าไฟอาร์มวิลเลจเฮ้ยเราไปทางด้าน ทิศใต้ดีกว่าเราไปทิศใต้ดีกว่าครับไปเราอาจจะเจอกับหมู่บ้านนะครับแล้วก็ อาหารน้ำอาวุธนะครับไฟอาร์มวิลเลจ กินอาหารและน้ำแล้วก็ออกเดินทางผมยังไม่เจอคนเลยผมเจอคนไปคนเดียวแล้วมันหนีหายไปแล้วแต่ว่า เฮ้ย
Do you love the way I do when I'm loving your body?
โอ้โห กู โอ้ มันเกิดไม่ทันเฮ้ยแล้วผมสามารถไปเก็บศพตัวเองได้ปะแต่ตอนนี้คืออ๋อเดี๋ยวก่อนเซตพันเราไม่แตกอ๋อนี่คือมันเป็นเหมือนเซิร์ฟไปนั่น เซิร์ฟเด็กใหม่ นะครับมันถึงได้เขียนว่า no drop ใช่ไหมฮะแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนผมอยากจะอ๋อเฮ้ยมันมีรถเมย์อยู่ ขึ้นรถเมย์ได้ป่าวะล่มสลายมีรถเมย์ปะลองขึ้นรถเมย์ดูดิ ผมว่าได้นะครับไม่งั้นมันจะมีสัญลักษณ์มาทำไมครับไปขึ้นรถเมย์กันดีกว่า ไอ้นั่นเราไม่เข้าไปละนี่ไง bus stop อ๋อฮะฮิปฮิปลองรอรถเมย์ปะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นรถเมย์ประเทศไทยนี่ก็มาช้าอยู่แล้ว กรุณาเลือกสถานีโอ้โห สถานีเอ้ยเราไปได้เลยเหรอแต่ว่ากูจะไปหมู่บ้านนี้คือกูต้องนั่งรถเมล์ไปหนึ่งต่อตรงนี้ แล้วค่อยลงใต้ เอาล่ะกูนั่งรถเมล์มาแล้วใครเจอผมก็มาเจอผมป้ายรถเมล์ป้ายนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมืองก่อนแล้วผมอยากรู้ว่าเราสามารถตั้งแคมป์ตั้งเคิมอะไรกันยังไง มันยิงช้า แล้วของไปเก็บผมอยากจะเข้าเมืองเอาของไปขายกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวผมยิงไม่แม่นเห็นปะ safe house อย่างเงี้ยมันเมืองวะเนี่ยมีทำไมมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยมันมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ยมืดโอ้โหเหี้ยละ แล้วมืดแบบอยู่ดีๆก็มืดแบบนี้ ผมไม่มีไฟฉายอะมีไฟฉายไหมเนี่ย โอเคโอ้โหตายละตายละผีบ้านโอ้โห เอาวะเอาเลยวะ ผีตบแรงสัตว์ผีตบแรงสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว คือผีตบแรงมากผีตบผม2-3 ทีตายเลยเหรอแสดงว่าเกมมันโหดดิ ใช่ไหมโอ้แต่ว่าดีที่ของไม่ drop นะครับของไม่ drop ของไม่ drop เฮ้ยเราว่าเราไปเซิร์ฟเวอร์ของ drop ดีกว่าจะได้มันๆนะครับไป เฮ้ยมันไม่เล้าหรือเท่าไหร่อะเวลาแบบฆ่าคนไม่ได้ของหรือว่าฟาร์มมาของไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงมีสร้างปาร์ตี้เดี๋ยวให้มาปาร์ตี้ดีกว่านี่ไงโอ้โห มาแบ่งค่าประสบการณ์แบ่งของรางวัลสร้างปาร์ตี้ มาเลยครับนี่เซิร์ฟดาวฟอลเฮ้ยนี่ตรงนี้16คน05เซิร์ฟ05 05 16คน อุ้ยโอ้ ไอตะเกียบมันเป็นเซิร์ฟฟาร์มแล้วคือของมันมาในเซิร์ฟหลักด้วยเว้ยใช่ไหมแล้วตะเกียบมันเป็นเซิร์ฟฟาร์มเว้ยดังนั้นก็คือเนี่ยของมันก็ยังอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราของหมดเราก็ไปฟาร์มเซิร์ฟฟาร์ม เซิร์ฟของไม่ตกดีเหมือนกันเนาะ ดีดิดีดิดีดิเฮ้ยกระเป๋า เฮ้ยอะไรอะโล่ไม้โอ้เฮ้ยโล่ไม้นี่คือโล่อะไรโล่แบบโล่เลยเหรอ โล่ไม้1 EA เอามาถือเป็นโล่อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอ้โห เอาไว้หวดกับคนอะไรเงี้ยเหรอครับอ้าวหายแล้วกูวางโล่ไม้ไปแล้ว อ๋อแล้วมันอ๋อมันตามเรามาอยู่ตอนนี้แล้วมันจะไถเอาโล่ไถอย่างนี้เลยเหรอครับเฮ้ยอย่างเงี้ยเราดีเรามีโล่เลยถ้าเจอคนยิงเรากดโล่ขึ้นมาถ้าเราไม่โลกจุดตายไปก่อนนะครับ เฮ้ย ไฟฉายไฟฉาย เลเวล3โอเค เอาเลยปะ เฮ้ยมัน ตายเฮ้ย คนตาย ผมยิงคนตายมันมองไม่เห็นผมผมปิดไฟอยู่ข้างบนมันแต่งของมันแต่งตัวมาด้วยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเซ็ตพันลนปืนเพียบเลยอูซี่อะไรเนี่ยเงิน300ใครยิงกูใครเอ้ย ผมโดนอะไรอะตับผมโดนอะไรอะ ผมโดนล่าเหรอ วิ่งก่อน วิ่งก่อน เชียร์โดนเอาคืนเดี๋ยว กูเดินมาเจอหมีควาย เย็ดแม่เก็บโมดาของจริงเชียกูฆ่าหมี เฮ้ย เราก็ออกเลยได้ปะ ง่ายจะตายหนีทำไมเนี่ยแล้วก็ออกเซิร์ฟเลยดิ ใช่ไหมครับใช่ไหมแล้วเราก็ไปวิ่งไหนวิ่งหนีในเซิร์ฟของไม่ drop จบเลยหวานเจี๊ยบผมนะพี่ ใครตะกี้ผมยิงคุณเหรอแชทเหรอตะกี้แชทเหรอใกล้ๆพี่ อ๋อโอเคโอเคโอเค ใกล้ๆพี่มาเลยมาเลยมาเลยจกใจจะได้ไม่ยิงกันใช่ไหมเปิดไฟฉายเข้ามาเปิดไฟฉายเข้ามา safe zone อยู่ไหนวะเนี่ยโคตรไกลเลยวะ ใครน่ะ แล้วมึงต่อยกูทำไมเฮ้ย ไอสัตว์แชทกูเองอะกูเห็นชื่อ แล้วมึงเข้ามาต่อยกูตายเนี่ยนะไอสัตว์กูเห็นชื่อกูรู้นะว่าใครอะ ไอสัตว์แล้วก็มาต่อยกูตาย โอ้โห มันรู้ศพกูไปละนะครับมาแยบตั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 บกูเฉยเลยไอชิบหายนี่ไงแต่เวลาผมตายเนี่ยมันจะขึ้น อย่างนี้เลยอ่ะผมต้องรอร้อยวิเพื่อเกิดใหม่หรือเกิดใหม่เลยใช้เงิน500มีโอ้โหเงินไม่พอด้วยนะโอ้โหเงินมีศูนย์แต่เกี้ยคือผมฟาร์มมาแต่คือผมยังไม่สามารถเข้า safe zone ได้ใช่ไหมครับเงินผมก็เอาออกมาไม่ได้ใช่ไหมฮะห่วยเอ้ยแต่ว่าผมก็ยังมีอีกตัวหนึ่งมาต้องเอาน้องสวยเลยว่าหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ มาน้องสวยลุยคือผมต้องพยายามเอาออกมาให้ได้ก่อนสักหนึ่งตาว้า กวางเนี่ยนะ กวางเหรอมาดิสัตว์กวางเหรอกวางเหรอ กวางไล่ขิดคนกวางเหรอ มาดิมาดิ มาดิกวางเหรอก็มาดิครับ กวางไปละนะครับ <laughs> เฮ้ยผีมา ไม่มีของ ผีตันผีตัน โอ้ โห หมัดเดียวโดน2 เม็ด โอ้ มีคนมามีคนมาเอ้ยมันตามไอ้เหี้ยนั่นไปแล้วโอ้โห เชี่ยแต่ผีเกมนี้โหดจังเลยอ่ะ โหดว่ะเฮ้ยมันโหดนะครับ เช้าแล้วเว้ย ช่วยดี ช่วยดีช่วยดีแบนแบน แบนช่วยดีดิ ไอ้แบน ไอ้เบนมันเป็นนักมวยไอ้เบนเป็นนักมวยกู train ใส่มันละ ไอ้เบนเป็นนักมวยมันไหวอยู่แล้วว่าแต่กูเอามีดมาใช้ยังไงเนี่ย นี่ไงมาดิ เอ้า มือไปโดนอ่ะพอดีว่ามือไปโดนอ่ะ แต่ตะกี้ชื่อคุ้นๆวะใช่ไหมฮะ สมควรตายแล้วล่ะไอ้เหี้ย สมควรตายแล้วล่ะไอ้ตัวที่มันมาต่อยผมเมื่อกี้มาโดนผมตีตายสมหน้าไอ้เหี้ย สมหน้านะครับ โอ้ยแต่ยังไม่มีปืนเลยไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่มียามียาอยู่นะ การน้ำอาหารนิดหน่อยเราจะต้องไปฝากธนาคารเรามีเงินมาจากไอ้ตัวนั้นน่ะหลายร้อยอยู่ตะกี้ผมเห็นผมรีบได้มา200 กว่าบาทก็เอานะฮะชุบเองทีใช้500ไป safe zone กันเดี๋ยวเราพยายามออกจากที่นี่ได้ก่อนสักหนึ่งครั้งครับ มันโดนเองอุ้ยกระเป๋า โอเค มา ถึงแล้ว Unchained อ๋อมันชื่อว่า Unchained Free Unchained Safe Zone Unchained ก็คือกลุ่มกบฏไง กลุ่มนักปลดปล่อย ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับเฮ้ยโอ้โห อ๋อ safe zone โอเคถึงแล้ว นี่ไง ATM โอเค เติมเงินไป240 บาท โอเคครับทีนี้เราก็ไปบูได้ถูกต้องไหมแต่เราขอสำรวจเมืองก่อนอ๋อนี่ inventory ไอ้นี่คือเปิดเซฟอะไรอ๋อ inventory ผมเฮ้ยผมมีเกาะมีขวานด้วยเนี่ยคลังกลางเลยครับกล่องอาวุธระยะประชิดเฮ้ยกล่องอาวุธระยะประชิดเปิดรับอาวุธระยะประชิดเอามาดิ มีด กระทะโอ้โห ไปเก็บนะครับ เก็บไว้ในนี้แหละกล่องอาวุธระยะประชิด เฮ้ยมีก่อแล้ว แต่หัวโล่งเลย เฮ้ยอุ้ยเชิญเข้าตี้ไปเรามีตี้5 คนแล้ว ไปหาปืนไปหาของก่อนโหแต่เกมมัน hardcore เรื่องเลยนะ โดนยิงตายแป๊ะแป๊ะของหล่นหมดตัวเลยฟาร์มใหม่ ครับ ใครฆ่ากูเนี่ย มีชื่อขึ้นไหมคือมันมีชื่อขึ้นไหมฟาร์มใหม่เลย คือนี่ตึ๊ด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 ไม่คุยไม่หือไม่อือไม่แบบว่าคือเป็น survival แบบคือเถื่อนอะนี่แดนเถื่อนอะมันไม่มีแบบว่าโอ้โหถือขวานเข้าไปแล้วแบบสวัสดีครับพี่เฮ้ยน้องมาใหม่เหรอครับน้องเป็นไงบ้างน้องมาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเด็กใหม่ไอ้เหี้ยผมถือขวานไปคันนี้มันยิงกูกระจายเลยเหรอ ไม่มีแบบว่า นี่ครับช่วยผมด้วยเฮ้ยเอ็งมาจากไหนเนี่ยอะไรเงี้ยโอ้โห ไป no drop ก่อนดีกว่าต้อนรับกับตุนหนาฝาข้างแบบนี้นะครับไม่มีแบบ roleplay กันหน่อยเหรอวะไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยอันนี้ลื่นเลย คือมึงไม่ roleplay กันหน่อยเหรอวะ no drop safe กว่าครับโอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเวลา no drop คือตายปุ๊บของไม่ตกไง ยังไงก็ safe กว่าอยู่แล้วครับแบบนั้น เอ้ย วินมอเตอร์ไซค์ อยู่ในกทม โอ้โห โอ้โห ผมว่าแปลกๆแล้วโอ้ไม่โอ้โห ชิบหายโหตัวเปล่าเล่าเปลือยตัวเปล่าเล่าเปลือยแม่งเล่นของยากเลยครับ ไอ้ นึกว่าจะมีปืนหรืออาวุธโอ้ ผีอยู่ทุกที่ กู เฮ้ยไอ้เบนช่วยกูด้วย เฮ้ยโอ้โหผู้รอดชีวิตเย็นเคนี่มันซีนในหนัง Walking Dead ช่วยด้วยครับโอ้ โอ้ เย็ดเค ซีนในหนัง Walking Dead กูเก็บเงินแป๊บขอของหน่อยครับ เย็ดเคเฮ้ยมัน drop ปืนมาเหรอเมื่อกี้มันให้ปืนผมมากระบอกหนึ่งว่ะเชี่ยคนไทยใจดี อูซี่ มา ขอบคุณครับพี่ป้าเราจะไปกันที่เนี่ยแหละ safe zone นาทูรัต safe zone นะครับปา อย่างนั้นก็คือเป้าหมายก็คือชีวิตรอดออกไปให้ได้ เฮ้ยมันก็ช่วยกันดีนี่ Serve Friendly Newbie Magazine MP5 โอ้โห กูใช้ได้ไหมเนี่ย MP5 ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย.45ไม่ได้ว่ะมันต้องเป็น9 มม วิเฮีย MP7 จะเป็ดนะครับ อูซี่ทิ้งแม่งเลย โอเค โอเค มา ขอเข้าไปใน safe zone หน่อยซิว่ามันมีที่มันมีเหมือนระบบตีบวกปืนอย่างนี้ด้วยไหมเหรอขาปืนอะไรเงี้ยมีไหมเหรอใช่ไหม แต่ผมยังไม่เจอเลยนะฮะแล้วมันมีระบบ ที่ว่าแต่งปืนมาแล้วก็ฟาร์ม item มาไปขายได้ด้วยใช่ไหมครับขอเข้าไปในเมืองก่อนแล้วกันนะครับโอ้ตัวผมไม่อยู่น้ำโอเค ไหนครับมันใน safe zone แล้ว inventory Furnace Room โอ้ยนี่ตีบวกเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ ซ่อมอุปกรณ์แลกเปลี่ยนโอ้โห แลกเปลี่ยนอ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยอ๋อนี่ไง โอเค คือเราฟาร์มพวกนี้มาทำเป็นเศษเหล็กมาแล้วเอาเศษเหล็กมาทำอะไรอ่ะเอามาทำนู่นทำนี่ป่ะอย่างเอามาอัปเกรดได้แน่ๆเลยผมว่า อ๋อเราไม่มีแล้วอัปเกรดได้เลยนี่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าขึ้นอัปเกรดมันก็น่าจะขึ้นแล้วมันก็น่าจะบอกว่าเราต้องการอะไรตีบวกปืนได้ด้วยเหรอนี่เราขอไปเก็บใน inventory ก่อนแต่นี่คือของตกเลยที่เราเอาไปอ่ะใช่โอ้โหไอ้เหี้ยชุดกงชุดเกราะ กูแม่งเอาไปตกหมดตอนนี้เนี่ยแต่เราเอาเราไปฟาร์มไม้กระบองเหล็กมาแล้วเราก็เอาไม้กระบองเหล็กมาใช้ในตอนนี้นะครับผมว่าเราฟาร์มเก็บไว้ก่อนอะพวกเนี้ย ค่าเงินเป็นเงินเนี่ยแหละโอ้เรามี200ฝากเงินก่อน โอเคเก็บหอมรอมริบ400แล้วโอเคปา ฟาร์มต่อไปไฟอาร์วิเลจดีกว่ามาไปกับแชทนี่แหละมามีปาร์ตี้แล้วนี่ เหลือ58โอ้โหดีไม่ตายครับไอ้ห่าแม่งอยู่ข้างล่างครับ โอ้โหดีไม่ตายแต่รอบนี้กูมาพร้อมอุซี่เบบี โอ้โห โคตรจะแม่น ยิงกระดอผี โอ้ เบเลต้า 35R 93R วิเฮียจากเสียงดูดีเลย เสียงดูเสียงเพราะมาก แต่คือกูยิงจะหมดแม็กแล้วตะกี้ โอ้โหเข้าใจไม่ยากแต่เล่นค่อนข้างยากเหมือนกันครับเข้าใจไม่ยากแต่เล่นไม่ง่ายครับ แล้วคือแม่งมืดแล้วชิบหายแล้ว เนี่ยแต่ว่าระบบคือขนาดผมเป็นคนที่เล่นเกมมือถือแบบอย่างเงี้ย วาย ค่อนข้างโง่นะครับ แต่เกมนี้ผมมาเล่นแป๊บหนึ่งผมก็บังคับได้คล่องในระดับหนึ่งอะปกติผมเล่นบังคับอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้หรอกถือว่าเกมมันระบบการควบคุมดีครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยอุ้ยเอ้ยเอาจริง200-300นี่แป๊บเดียวเอง ผมว่าอาวุธระยะประชิดนี่ดูดีกว่าปะ ผมว่าเรากลับ safe zone เราก็มารวมเอางี้ดีกว่าทุกคนมารวมตัวกันที่นาโตรัส safe zone เดี๋ยวเราไปฆ่าบอสกันดีกว่าป่า นาโตรัส safe zone ข้างล่างนั่งรถเมล์มาขวาล่างเอาวะเดี๋ยวกูมีกระบองช่วยไปแล้วเดี๋ยวกู ช่วยยิงเสร็จแล้วกูทุบนะครับ มาดิมาไปล่าบอส ลุยรวมหน้าประตูให้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป วิ่งไกลนิดนึงนะครึ่งแมปนะครับบอสอยู่นั่น เอาล่ะทุกคนเตรียมปืน ใครกล้าอย่าแปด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  เอาเลย ระวัง อีสานระวัง เฮ้ยมันลดเลื่อนรถวิ่งหนีหนีไม่เอาหนีมัน จุกจุก ทำดีทำดีมึงวิ่งหนีมึงดู มึงอย่าวิ่งไปไกลนะดิ มันจะตาย มันจะตาย ไอ้เหี้ยไอ้ผีไอ้ผีไอ้เหี้ยไอ้ผีเยอะเกินไป เฮ้ยกูจะตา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 ยยิงดิ ยิงดิผีเยอะเกินไป ผีเยอะเกินไป แล้วยิงดิยิงแล้วกูด้วย ยิงดิ เหลือ10ลึกวอก เหลือ9ต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อน โอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ยโห MVP เลยว่ะทีม คุดเช็ดคุดเช็ด ลุย อุ้ยเหี้ยผีตีกูเหรอใครตีกูไวะไอ้สัส เฮ้ยมันมีคนใส่ชุดซามูไรมาแจมไอ้เหี้ย อ๋อมันตีโดนผมไอ้เหี้ยผมโคตรเจ็บเลยมันตีทีละ25ซามูไรลุยมีคนแตกซามูไรถอยอยู่ให้ทุกคนช่วยซามูไรแล้ว แตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง แตกไม่พักเลยอะไรวะเนี่ยเราทุกคนช่วยซามูไรแล้ว โอ้ยโอ้ยโหโห วิ่งผมวิ่งไปเฉียวเล็บมันแค่นั้นเองอะ เฮียเจ็บจัดเอาเลยครับชิบหายเลือดไหลต้องหายาก่อน เชียเซ็ตพันยืนแทง เอาจัดกูหายาไปงั้นกูตายแน่ ดี โอเค ไอ้เหี้ยบอลไม่โคตรถึกเลย โอ้ my god โอ้ my god คุณดูไอ้หมอนี่ แย่เก้ บอสตันบอสตัน เอามัน อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูเจ็บอีกแล้ว แม่งขวดกูทีกูจะตายตลอด ผมไม่ไหวว่ะกูไม่อยากยุ่งแล้วตอนนี้ เฮ้ยบอสตายอะไร drop อะไร drop ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ซามูไรมันเอาไปหมดเลยคุยเอ้ย เราได้อะไรวะเนี่ยค่าประสบการณ์เราก็ไม่ได้เหรอเราได้ค่าประสบการณ์ปะ เรามากัน5 คน เราตายไป3 คน ของก็ไม่ได้เราน่าจะมีได้ไอเทมบ้างเนาะเนี่ยมันกลายเป็นกองขี้หมาโชยกินโชว์แล้วตอนนี้ เอาแล้วผมก็จบกันไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับ ARM Lastwar นะฮะเรียกได้ว่าสนุกสุดมันกันทีเดียวนะมีตีบอสกันด้วยย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจจะดาวน์โหลดนะสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่านักเรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ